พระกาฬุทายีเถระตอนที่ 4 6 กันยายน พุทธศักราช 2566 ความเดิมตอนที่แล้วจบลงตรงที่องค์พระบรมศาสดาทรงแสดงเวทนาอันพิสดารทั้ง108 แก่พระอานนท์ที่นำเอาปัญหาของพระกาฬุทายีเถระได้สนทนากับคฤหัสถ์ ผู้มีอาชีพเป็นช่างไม้ ด้วยเรื่องเวทนาสามคือสุขเวทนาอทุกขเวทนาและอุเบกขาเวทนา แต่คฤหัสถ์ช่างไม้เถียงว่าเวทนานั้นมีอยู่แค่สองอย่างคือสุขเวทนาและทุกขเวทนาเท่านั้น ส่วนอุเบกขาเวทนาจะเป็นเวทนาอันประณีตขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น พระอานนท์นำเรื่องนี้มาทูลองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าขอให้ทรงแสดงเวทนาอันพิสดารอันมีทั้งเวทนาสองเวทนาสามเวทนาสี่เวทนาหกเวทนา18เวทนา36เวทนา108วันนี้เราท่านทั้งหลายมาตามดูอัตชีวประวัติของท่านพระกาฬุทายีเถระกันต่อ สมัยหนึ่งท่านพระอานนท์และท่านพระกาฬุทายีเถระอยู่ณโคสิตารามใกล้พระนครโกสัมพี ท่านพระกาฬุทายีได้ถามท่านพระอานนท์ว่าพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยปริยายต่างๆว่ากายนี้เป็นอนัตตาดังนี้ฉันใด แม้วิญญาณนี้ท่านอาจจะบอกได้หรือไม่ว่าวิญญาณนี้ก็เป็นอนัตตาฉันนั้น ท่านพระอานนท์กล่าวว่าท่านอาจบอกได้ว่าวิญญาณนี้เป็นอนัตตา และถามท่านพระอุทายีเถระว่าเมื่อเหตุและปัจจัยแห่งจักษุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณและมโนวิญญาณดับไปไม่มีเหลือแล้ววิญญาณเหล่านั้นจะปรากฏขึ้นหรือไม่ ท่านพระกาฬุทายีเถระตอบว่าไม่ปรากฏเลยดังนั้นท่านพระอานนทเถระจึงสรุปว่าแม้เพราะเหตุนี้วิญญาณนี้เป็นอนัตตา ในสมัยหนึ่งพระพุทธองค์ทรงแสดงว่าโพชฌงค์เจ็ดเป็นหนทางและข้อปฏิบัติอันเป็นยังให้สู่ตัณหาสิ้นไปเป็นธรรมแห่งการทำลายกิเลส ท่านพระกาฬุทายีเถระได้ทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงวิธีเจริญโพชฌงค์เจ็ดประการนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ดังนี้ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์เป็นมหรคต หาประมาณมิได้ไม่มีความเบียดเบียนย่อมละตัณหาได้เพราะละตัณหาได้จึงจะละกรรมได้ เพราะละกรรมได้จึงละทุกข์ได้ เพราะสิ้นตัณหาจึงสิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมจึงสิ้นทุกข์ด้วยประการดังนี้แล ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ อันไพบูลย์เป็นมหารคต หาประมาณมิได้ ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ เพราะละตัณหาได้จึงจะละกรรมได้ เพราะละกรรมได้จึงจะละทุกข์ได้ เพราะสิ้นตัณหาจึงสิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมจึงสิ้นทุกข์ด้วยประการดังนี้แล ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธอันไพบูลย์เป็นมหารคต หาประมาณมิได้ ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ เพราะละตัณหาได้จึงจะละกรรมได้ เพราะละกรรมได้จึงจะละทุกข์ได้ เพราะสิ้นตัณหาจึงสิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมจึงสิ้นทุกข์ ด้วยประการดังนี้แล ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญปิติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธอันไพบูลย์เป็นมหารคต หาประมาณมิได้ ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ เพราะละตัณหาได้จึงละกรรมได้ เพราะละกรรมได้จึงละทุกข์ได้ เพราะสิ้นตัณหาจึงสิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมจึงสิ้นทุกข์ ด้วยประการดังนี้แล ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธอันไพบูลย์เป็นมหารคต หาประมาณมิได้ ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ เพราะละตัณหาได้จึงละกรรมได้ เพราะละกรรมได้จึงละทุกข์ได้ เพราะสิ้นตัณหาจึงสิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมจึงสิ้นทุกข์ด้วยประการดังนี้แล ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธอันไพบูลย์เป็นมหารคต หาประมาณมิได้ ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ เพราะละตัณหาได้จึงละกรรมได้ เพราะละกรรมได้จึงละทุกข์ได้ เพราะสิ้นตัณหาจึงสิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมจึงสิ้นทุกข์ด้วยประการดังนี้แล ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธอันไพบูลย์เป็นมหารคต หาประมาณมิได้ ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ เพราะละตัณหาได้จึงละกรรมได้ เพราะละกรรมได้จึงละทุกข์ได้ เพราะสิ้นตัณหาจึงสิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมจึงสิ้นทุกข์ด้วยประการดังนี้แล ทีนี้เราท่านทั้งหลายมาตามดูอดีตชาติของท่านพระกาฬุทายีเถระว่ามีความเป็นมาอย่างไร ในกัปที่แสนแต่ภัทรกัปนี้ไปในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ครั้งนั้นท่านได้เกิดเป็นสกุลอมาตย์ในพระนครหงสาวดี มีทรัพย์และธัญญาหารเหลือล้นท่านได้เข้าไปยังพระวิหารหังสาราม ถวายบังคมพระตถาคตพระองค์นั้น เมื่อได้สดับธรรมอันไพเราะและทำสักการะแด่พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เห็นพระบรมศาสดาทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งแห่งผู้ทำสกุลให้เลื่อมใส จึงได้หมอบลงแทบเบื้องพระบาทแห่งองค์พระบรมศาสดาปทุมุตตระแล้วได้กราบทูลว่า ท่านขอตั้งสัจจะอธิษฐานให้ได้เป็นภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายผู้ทำสกุลให้เลื่อมใส ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเหมือนเช่นภิกษุรูปนั้นเถิด ครั้งนั้นพระปทุมุตตระพระบรมศาสดาผู้ประกอบด้วยมหากรุณาได้ตรัสพยากรณ์แก่เขาว่าท่านจะได้ในฐานะนี้สมดังปรารถนา บุคคลใดเมื่อได้ทำสักการะในพระพุทธเจ้าแล้วย่อมไม่เป็นผู้ปราศจากผล ในกัปที่แสนแต่กัปนี้ท่านจะได้เกิดในศาสนาของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมีพระนามว่าโคดมผู้สมภพในวงพระเจ้าโอกากราชท่านจะได้ชื่อว่ากาลุทายีครั้งนั้นเมื่อท่านได้สดับพระพุทธพยากรณ์แล้วท่านก็เป็นผู้เบิกบานมีจิตประกอบด้วยความเมตตาบำรุงพระศาสดาด้วยปัจจัยทั้งหลายตราบเท่าสิ้นชีวิต เพราะกุศลวิบากของกรรมนั้นและเพราะตั้งเจตจำนงไว้เมื่อท่านสิ้นชีวิตแล้วได้ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จบจนถึงกาลสมัยพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราอุบัติพระกาลุทายีเกิดในตระกูลอมาตย์ในกรุงกบิลพัสดุ์นั่นเอง ในวันเดียวกับวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองโดยถือว่าท่านเป็นสหชาติหนึ่งใน7อย่างที่เกิดขึ้นพร้อมพระโพธิสัตว์คือต้นโพธิพฤกษ์หนึ่งขุมทรัพย์4แห่งหนึ่งม้ากันทกะหนึ่งมารดาของพระราหุลพระนางพิมพาหนึ่ง อาจพลหนึ่ง นายชนะหนึ่งและกาลุทายีอมาตย์หนึ่งรวม7อย่าง ในวันนั้นนั่นเองมารดาบิดาให้เขานอนบนที่นอนที่ทำด้วยผ้าเนื้อดีชนิดหนึ่ง แล้วพาไปสู่ที่บำรุงของพระโพธิสัตว์ ครั้นถึงวันตั้งชื่อมารดาบิดาได้ตั้งชื่อเขาว่าอุทายีเพราะเหตุที่เขาเกิดในวันที่ชาวนครทั้งสิ้นมีจิตเบิกบาน เนื่องจากการประสูติพระราชโอรสคือเจ้าชายสิทธัตถะ แต่คนทั้งหลายกลับเรียกท่านว่ากาลุทายีคือการบวกอุทายีเพราะเมื่อเกิดมาท่านมีผิวพรรณค่อนข้างคล้ำ ในฐานะของลูกชายของอำมาตย์แห่งกรุงกบิลพัสและเป็นสหชาติของเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านจึงเป็นเพื่อนเล่นกับพระโพธิสัตว์มาตั้งแต่เยาว์วัย ครั้นเมื่อได้เจริญวัยแล้วท่านก็ได้เป็นอำมาตย์คนหนึ่งของพระเจ้าสุโธทนะ จนได้ออกบวชในสำนักของพระบรมศาสดาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมบริวารอีก 10,000 คน ทั้งยังได้รับการสรรเสริญยกย่องว่าเป็นภิกษุ ผู้ทำให้ตระกูลทั้งหลายเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง จบแล้วจ้ะ หวังว่าสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ศึกษา ได้อ่าน ได้สดับ อัตตชีวประวัติของท่านกาฬุทายีเถระ คงจะได้เข้าถึงข้อธรรมอันลุ่มลึกในเรื่องอนัตตลักขณสูตรกันบ้าง หากไม่เข้าใจยังไม่เข้าถึงก็ให้กลับไปอ่านอีกหลายๆ ครั้ง เพื่อให้เข้าใจเข้าถึงจะเป็นคุณอย่างยิ่งแก่ชีวิต มีชีวิตอยู่ในสถานการณ์โลกในปัจจุบัน เจริญธรรม พุทธอิสระ